โอ้ต้นไม้ขนาดนี้นะทุกคนนะ ถ้าล้มลงมาทับเราเนี่ย ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเนี่ย น่าจะศูนย์เลยนะครับนะน่าจะหนักเป็นตันเลยนะต้นนี้ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยผมกระดิดเนี่ยไม่มี ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้นอนกันหรือเปล่านะครับทุกคนครับ เพราะว่าไฟชีตที่เรากางเนี่ยมันไม่กันฝนเลยนะครับนะ มันจะมีน้ำเนี่ยซึมเข้ามาข้างในนะครับ ตอนนี้ผมกับดิดนะครับ ก็เดินทางออกจากป่าได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับหรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมคลิปนี้คลิปแรกนะครับ อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่าโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ยังมากับคุณชัยดิตนะครับคู่บัดดี้ของผมนะ
สวัสดีครับผม ผมดิดนะครับ จากช่องไปกับดิดครับ
ครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะไปนอนพักที่ที่พักเก่าของดิดกับพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่
ที่ไปทำไว้นะครับ ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนะทุกคนนะเดี๋ยวก็ตกนะครับ เดี๋ยวก็แดดออกนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับ นี่พื้นนี้ก็ยังเปียกอยู่เลยนะทุกคนนะก็เราจะขอนั่งพักก่อนนะครับต้องเดินทางไปอีกสักพักใหญ่ๆนะทุกคนนะถ้าฝนตกอีกรอบก็คือเราจะไม่หลบฝนแล้วทุกคนคือเราจะเดินลุยป่าเลยเอ้ยไม่ใช่ลุยป่าลุยฝนเลยนะครับผมช่วงนี้ก็รู้สึกเขินๆอายๆไงไม่รู้นะครับ เวลาถ่ายคลิปเนี่ยไม่กล้าสบตาพี่ๆ FC แล้วเนี่ยใช่ไหมดิด
ครับ
นะครับผมสงสัยต้องกินยาแก้ไอเยอะๆนะครับ <laughs> วันนี้ก็ลืมเอายาแก้ไอมาด้วยนะครับผม ดิดขำอะไรวะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
ตลกอ่ะ
ผมก็อาย
นะครับผมก็เข้าปากของพวกผมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับนะก็มีแต่เรื่องไร้สาระแล้วก็นั่นแหละนะพาพี่ๆชมธรรมชาติไปนะครับผมทุกคนครับก็เดี๋ยวผมกับดิดเนี่ยขอนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เราเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับผมเราเนี่ยไปเจอกันที่ที่พักเก่าของดิดกับพี่หนุ่มเลยนะ ที่แคร่นะครับผมที่เขาไปทำไว้อะนะโอเคนะครับผมบ๊ายบายไปละ ก็ก่อนจะเดินทางกันต่อนะครับ นี่พี่ดิดของเราก็ขึ้นไปบนเถาวัลย์นะครับผม
ยักษ์ครับ
ขึ้นไปแก้เขินใช่ไหมดิด
ใช่ ผมก็ต้องแก้หน้าแก้ตากันหน่อยสิหนู
เพื่ออะไรเนี่ย ทำไปเพื่ออะไรวะ
ชมวิวไงวิวหลักล้านนะ
เพื่อน อ๋อ ขึ้นไปชมวิวนะครับผม
ไม่ได้ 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 เหยียบแล้วลื่นเลยอะ
ช่วงนี้นะครับก็เริ่มกลับมามีน้ำแล้วนะครับ ทุกคนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแห้งแล้งมากๆเลยนะครับ ป่าบริเวณนี้ นี่น้ำเนี่ยใสมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ อันนี้คือแบบเรานำมาบริโภคนำมาใช้ได้แบบสบายๆเลยนะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ยดิดต้องเดินไปอีกไกลไหมเนี่ย
สักพักหนึ่งอะ
สักพักหนึ่งใช่ไหม โอ้กว้างเนี่ยดิด
กว้างดิไม่ได้ขี้ๆอ่ะ
โอ้โหพื้นเปียกว่ะ
พื้นเปียกเออ
โอ้นอนได้หลายคนเลยนะ
อืม
หมดกระเป๋า เออคนนั่งพักก่อนเถอะ
โอ้สบายอ่ะ มุมดี
หือ
มุมดี น้ำเยอะ
อืม
น้ำเยอะไม่ใช่เหรอช่วงเนี้ย
เยอะเยอะเยอะ ครับ
ครับ นึกอะไรไม่ได้ครับไปก่อน
ครับอย่างเดียว ไปไหนแล้ววะ ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับเหมือนผมเจอตัวอะไรนะครับผม วิ่งลงมาจากต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้นะทุกคนนะไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับหาไม่เจอละตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนยอดเขานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับมาเดิน survey นะครับผมมาเดินสำรวจบริเวณรอบๆที่พักของเรานะครับส่วนคุณชัยดิตก็น่าจะอยู่ที่แคร่นะแต่ผมก็จะเดินลงไปข้างล่างแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงอะไรร้องไหม มันคล้ายๆกับพวกเก้งกวางนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะ ฝั่งนู้นเลยอะ ร้อนมากเลยทุกคนขึ้นมาข้างบนนี่คือแบบ เหงื่อท่วมตัวเลยนะครับดูดิ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปที่แคร่แล้วทุกคน เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับโอ้อะไรเนี่ย ในการเดินป่าช่วงนี้นะทุกคนเราเนี่ยจะต้องระวังมากๆเลยนะครับเพราะว่าอันตรายเนี่ยมันเกิดได้ทุกเมื่อเลยนะอันตรายเกิดจากภัยธรรมชาตินะครับผมอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้ทุกคน เห็นไหมล้มลงมานะครับผม คือถ้าเราจะนอนพักตรงไหนเนี่ยเราควรจะเช็คบริเวณที่เราเนี่ยจะนอนให้ดีๆเลยนะครับว่ามันมีต้นไม้ที่ผุต้นไม้ที่ใกล้ตายหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมุติว่ามีเนี่ยเราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในการพักบริเวณนั้นๆนะครับโอ้ต้นไม้ขนาดนี้นะทุกคนนะถ้าล้มลงมาทับเราเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเนี่ยน่าจะศูนย์เลยนะครับน่าจะหนักเป็นตันเลยนะต้นนี้นี่ก็เป็นภัยจากธรรมชาตินะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะประมาทไม่ได้นะครับไปทุกคนเดินทางกลับกันต่อ เดินลงมาใกล้จะถึงแคร่แล้วนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ดิดของเรากำลังทำอะไรอยู่นะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับข้างหลังผมเนี่ยมันก็จะเตียนๆแล้วก็ดูสะอาดนะครับเหตุเกิดจากไฟไหม้ในช่วงหน้าแล้งนะทุกคนนะมันก็จะดูแบบโล่งๆสะอาดนะครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับใครที่เดินป่านะครับ ก็ช่วยกันนะ ในการจุดไฟก่อไฟแล้วพวกเนี้ย ช่วยกันดับไฟให้สนิทนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นผู้ทำลายธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ดิทำอะไร ไปหาฟืนมา นี่นะครับผมฟืนที่คุณดิดไปหานะครับ โอ้ท่อนใหญ่นะเนี่ย อู้ อู้
อะไร เตะหิน
บริเวณที่เราเนี่ยพักกันนะครับ ทุกคนครับก็มีไม้แห้งล้มเหมือนกันนะครับผม นี่แล้วก็ต้นนู้นก็ต้องระวังนะครับ ผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะ นี่โคนต้นมันเนี่ยก็โดนไฟไหม้นะครับ นี่แหละที่เป็นสาเหตุให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยลมพายุอะไรก็แรงนะ เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันต่อเนี่ยก่อไฟดีกว่าไหม
หาฟืนยุงเยอะว่ะ
เออยุงเยอะจริงนะ ต้องก่อไฟก่อนเลย แล้วก็ค่อยทำอะไรอย่างอื่นนะ
อืม ยัง สุพรรณแล้วก็เอาน้ำยกน้ำขึ้นด้วยนะ
ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยผมกระดิดเนี่ยไม่มีข้าวให้กินแล้วนะทุกคนนะแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะเล่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูข้าวของเราก่อนนะครับ ทุกคนนี่ไหม้นะครับผมตอนนี้ข้าวไหม้โอ้โหเอ้ยดิดตรงกลางนี่กินได้อยู่อ่ะ
หน่อยเดียวกินได้แค่ตรงกลางหน่อยเดียวที่เหลือไม้หมดเลย
ก็ใช่ไง ข้างๆนี่นี่ข้าวนิโกปะวะเนี่ย
<laughs>
เอาตอนนี้ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ
ฝนลง
มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะทุกคนนะคือเมื่อกี้เนี่ยดิดเนี่ยก็ได้ไปทำธุระนะครับผมไปทำธุระส่วนตัวนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยดูหม้อข้าวนะครับนะผมก็นอนอยู่ที่เปลนั่นแหละนอนไปนอนมาเผลอหลับนะครับผมหลับยาวเลยนะครับอุ๊ย
<laughs> หลับเจอ อะไร
อะไรวะตัวอะไรเข้าปากไม่รู้
เนี่ย
นะหลับยาวเลยนะครับแล้วก็นี่แหละที่ดิดไปนานเนี่ยเพราะว่าดิดไปเจอกับลิงอะไรนะหางกูดใช่ไหม
ตัวเบลเลอร์เลย
ดิดบอกว่าหัวเท่าคนนะครับผมจริงจริงเท็จยังไงนี่ผมไม่รู้
จริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลย
ใช่ป่ะ
ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ก็เลยไม่ได้ถ่าย
มันลงมากินน้ำตอนแรกคิดว่าคน
ตามไปดูนานไหม
ได้สักพักหนึ่งคิดว่าคนนู้นก็เลยลองเดินดูฮะเจอมันหนีเลยอะ
นะครับผมก็หลับเพลินเลยนะครับหลับยาวเลยเพราะว่าบรรยากาศมันได้ไงทุกคน
บรรยากาศได้ใช่ไหม
ดิดกลับมาถึงดิดก็ปลุกผมแล้วผมก็ตกใจนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนี่แหละทุกคนนะก็
เป็นอะไรนะต้นเหตุใช่ปะ
ผมนี่เซ็งเลยนะครับ
เซ็งเลย
คืนนี้
ผมนี่เซ็งยิ่งกว่า
<laughs> ดิบอก
คุณแค่เซ็งผมเซ็งยิ่งกว่า
อุตส่าห์แบบไอ้นี่นะให้ดูนะ
เอาสั่นให้เฝ้าไว้ดู
ให้เฝ้าไว้แบบแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราก็ยังกินได้อยู่นะครับทุกคนครับนะขอบตรงนี้นะครับ
ได้ ขอบตรงกลางให้ขอบกินไม่ได้กินได้ตรงกลาง
เอ้ยตรงกลางอะไรวะเนี่ย
เนี่ยไม่ดูเด็กแข่งตอกเลยโอ้โห
อือหือ
โอ้เย่
หม้อนี้ต้องกินเสร็จก็ต้องแช่มั้งเนี่ย
เนี่ยไม่เป็นไรกุนเชียงนี้
นี่ครับผมตอนนี้คุณชัยดิตก็ได้ย่างกุนเชียงนะครับโอ้โหสีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผมเนี่ย เหลืองอร่ามนะครับผม
เรื่องอาราม
<laughs> ดิดบอกว่าผมนี่ปวดหัวเลยนะครับเจอแบบนี้ <laughs> เครียด
อร่อยเลยเหรอ
เครียดทุกที <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอกางไฟชิดก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้กางไฟชิดเลยนะครับผม
ใช่เดี๋ยวทำแกงด้วย
มาครับทุกคนเรามาทานข้าวกันเลยนะครับตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นข้าวที่เหลือนะครับที่เราสามารถจะทานได้นะทุกคนนะ
อืม
ก็ น่าจะพอนะสำหรับเราสองคนนะดิดนะเพราะเราก็กินหมดไม่เยอะอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ พอไม่พอต้องพอไว้ก่อน
แล้วก็ตอนนี้นะทุกคนมันมีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับนะฝนเนี่ย ยังไม่ตกแรงนะทุกคนนะยังตกไม่หนักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีน้ำเนี่ยซึมออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมซึมเข้ามาข้างในไม่ใช่ซึมออกมานี่ซึมเข้ามาข้างในนะครับนี่เปียกหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยไฟชิดผมเนี่ยจะเอาฝนอยู่หรือเปล่านะจะกันฝนได้หรือเปล่านะครับผมนี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนเราเปิดไฟเนี่ย
แมงเม่าเต็ม
แมงเม่าเยอะมากๆเลยนะครับผมคืนนี้เดี๋ยวผมจะจับมันทำเป็นอาหารนะแมงเม่านี่กินได้นะครับผมเอามาทอดกินได้นะทุกคนจริงๆนะเยอะมากๆทุกคนดูดิ นะยิ่งอยู่กลางป่าแบบนี้นะครับผมมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลยนะครับผม จะอร่อยจริงนะ น้ำพริกนี่ใครทำอ่ะ
ส่งมาให้
โอ้ มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ
อืมอืม
หวานเลย
อืม
ไม่เป็นไรที่จับกินนะกินนะ
สุกเลย
ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้นอนกันหรือเปล่านะครับทุกคนครับเพราะว่าไฟชิดที่เรากางเนี่ยมันไม่กันฝนเลยนะครับนะมันจะมี น้ำเนี่ยซึมเข้ามาข้างในนะครับนี่เปียกหมดแล้วทุกคน ทุกคนดูพื้นนี่เมื่อกี้มันยังแห้งอยู่เลยครับตอนนี้คือแบบเปียกหมดแล้วนะครับ โห ก็ไฟชิดอันนี้นะครับมันก็ ผ่านการใช้งานมันก็นานแล้วนะ น่าจะปี2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้เฉพาะหน้าฝนอย่างเดียวนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยกางไฟชิดผิดวิธีหรือเปล่านะครับหรือว่ามันต้องกางให้ตึงกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนนะแต่ว่า มันไม่น่าซึมได้ขนาดนี้เลยนะครับผมวันนี้โชคดีนะครับดิดเนี่ยก็ได้เอาไฟชิดมาอีกผืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากางทับอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อให้แบบกันฝนได้ดีกว่านี้นะถ้าเราเนี่ยไม่เอาไฟชิดอีกผืนหนึ่งนะครับมากางเนี่ยผมคิดว่าคืนนี้เราคงไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแคร่ของเราก็เปียกไปหมดแล้วนะครับ นี่ ส่วนไฟของเรานะครับก็ยังไม่ดับนะทุกคนนะมันก็ยังอึดทนนะครับ นะเหมือนกับคนก่อนเลยนะครับผมใช่ไหม
ใช่อึดทนนานครับ เน้นนานไว้ก่อนครับ
<laughs> ครับผม อ๋อบรรยากาศก็ดีนะแต่ว่า จะดีกว่านี้นะครับถ้า
เรากางไฟชิด <laughs> ทัน
มันจะดีกว่านี้นะทุกคนนะถ้าแบบ แคร่ของเราเนี่ยไม่เปียกนะ โอ้ตอนนี้ฝนตกลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดนะครับ เมื่อกี้ก็โชคดีนะที่เราเนี่ยกินข้าวเสร็จก่อนนะดิดนะ
ใช่โชคดีจัด
โชคดีจ้ะแล้วกินข้าวเสร็จปุ๊บมันก็ตกปั๊บเลยนะครับผม
ไปกางไฟชิดก่อนเถอะหนักแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ ฝนมาหนักกว่าเดิมอีกทุกคนมามาทุกคนเดี๋ยวเรามากางไฟชิดนะครับผม มาให้ดีเดี๋ยวเร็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 ว เร็ว น่าจะรอดแล้วแหละดิคืนนี้ เนอะ
อืม
รอดยัง
ไม่รู้อ่ะเพื่อน น่าจะได้แล้วมั้ง
ผมคิดว่าคืนนี้นะครับเราก็น่าจะรอดจากฝนแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเราก็ได้เอาไฟชีตอีกผืนหนึ่งเนี่ยมากางนะครับผม นี่กางไฟชีตเสร็จฝนก็หยุดนะครับ แล้วก็คืนนี้ผมคิดว่าฝนเนี่ยน่าจะตกทั้งคืนแหละทุกคนนะน่าจะตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดแบบนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ตกแล้วนะก็เลย ไม่ได้เอาไฟชีตอีกผืนเนี่ยมากางนะครับผมที่ไหนได้นะครับตกมาอีกรอบหนึ่งก็เลยต้องรีบกางเลยเพราะว่า ไฟชีตของผมเนี่ยมันไม่กันฝนเลยนะครับนะมันมี กันซึมนะครับผมแล้วก็
<laughs> ไม่การฝนการซึม
มันซึมอ่ะ
เออ
ใช่แล้วก็ทุกคนพื้นเราเนี่ยก็เปียกไปหมดเลยนะครับนี่เราก็เลยต้องใช้เปลนะครับผมที่เราเอามาด้วยนะครับ มาปูเป็นที่นอนนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้หลังเราเนี่ยเปียกนะแล้วก็อะไรอีกอะดิดมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะไรครับจะพักผ่อนแล้วครับ
จะพักผ่อนเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมกับดินเนี่ยจะขอ พักผ่อนแล้วก็นอนกันเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศสวยๆตอนเช้าให้ดูนะครับผม
โอ้โหหนาวเลยอะ
โหหนาวดิลมดูดิ
ลมโคตรหนาวเลย
เย็นๆนะ คืนนี้ไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่านะ
อืม
ถ้าแบบฝนตกหนักๆนี่ฝนน่าจะสาดเข้ามาข้างในได้วันนี้
ไม่น่าสาดละบ้าง
นะ
ไม่น่าสาดหรอก
แน่ใจนะ
เออแน่ใจสาดก็หดตัวลงไป <laughs> อีกหน่อยนึง
<laughs> แต่ไฟเรายังไม่ดับนะดิ
<laughs> ไปเอาคนอื่นอะ
จัดอะขนาดฝนตกหนักนะ โอเคครับทุกคนครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ อะไรไม่ได้ เยอะ ง่วงเลย ตกเมื่อคืนเนี่ย คืนเนี่ย สวัสดีนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนครับตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับผมคือผมอยากจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลยนะครับจนสว่างเลยนะทุกคนนะแล้วก็เช้าวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะรีบเดินทางออกจากป่านะครับเพราะว่าดิดเนี่ยก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับนะไปทำธุระนะครับ
ดูบริเวณที่เรานอนดิเนี่ยเปียกหมดเลยนะทุกคนแล้วก็พวกผ้าห่มอะไรนี่โดนฝนบางส่วนก็ชื้น
ใช่ครับผม ใช่ชื้นๆนะครับโดนฝนสาดเมื่อคืน
ๆ
ตอนนี้ก็ขอนั่งทำใจก่อนนะครับทุกคนครับนะก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผมใช่
หนาวไม่ใช่
นะ วันนี้เราก็จะเดินลุยฝนกลับบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บข้าวของก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือแค่ไฟชีตนะครับที่ยังไม่ได้เก็บนะทุกคนนะ ทุกคนครับตอนนี้ผมกับดิดนะครับก็เดินทางออกจากป่าได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผมหากใครชอบคลิปผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ดิดด้วยนะครับทุกคนครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วดูทุกคน โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ